เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำวิดีโอนานเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ผ่านเหตุการณ์อะไรครั้งใหญ่มานะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์นี้เป็น Mr.B ตีบวกนะครับ ซึ่งผมทำไว้ อี พี ล่าสุดกี่ อี พี ไม่รู้ว่าแต่นานมากไม่ได้ตีบวกนานมากนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เลยมาเอาซะหน่อยนะฮะ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี ของน้องตินมากๆ น่าจะชื่อน้องตินนะเนี่ย น้องตินพงษ์พิทักษ์นะครับ ขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องมากๆนะครับ ที่เอามาให้ตีบวกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตีบวกตัวอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มา ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะฮะ มาดูก่อนเลย หืม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เห็นเหมือนผมไหมครับคุณผู้ชม ทีมหมื่นสองพันล้าน โอ้โห เกือบหมื่นสามด้วยเอา โห ทีมอะไรวะเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันล้านครับ ทีมมูลค่านี้ โอ้โห ปล่อยให้มาอยู่ในมือผมได้ยังไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขออนุญาตสำรวจทีมสักโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย ขอสำรวจทีมแป๊บนะฮะ ดู เมอร์ซักเกอร์บวกแปดครับ ดับเบิลยู ซี เดี๋ยวดู stat โอ้ย เข้าปะทะร้อยยี่สิบสาม บ้า แข็งแกร่งร้อยสิบแปด โอ้โห ทีมอะไรวะเนี่ย ราคาร้อยกว่าล้านนะครับ โอ้โห บวกห้ายกทีมบวกแปดนะ ดู ทีมยังโหดครับ โอ้โห เมสซี่ ดับเบิลยู ซี บวกห้าว่ะ อืม สมดุลร้อยยี่สิบสาม เลี้ยงบอลร้อยยี่สิบสอง เฮ้ย ทีมโหดมากครับน้อง ปล่อยให้มาอยู่ในมือผมอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าไม่รอดกลับไป โอ้ย แล้วมีตำนานด้วยนะครับ ดูดิ ฟันเดอร์ซา แกลลี่เนวิล โอ้โห ตำนานเต็มไปหมดเลยฮะ เจอทีมโหดแล้วครับทีนี้ อ่ะ โอเค ช่างทีมก่อนฮะ ทีมหมื่นสองพันล้าน ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราจะตีบวกตัวอะไรกันนะครับในวันนี้ ไป นี่เลยครับ เกริกฤทธิ์ครับ เกริกฤทธิ์เป็นนักเตะปี อ่า สองพันสิบหก ของนักเตะไทยใช่ไหม ชุดนักเตะไทยปี สองพันสิบหก นะฮะ ที่เพิ่งเข้ามาเลย ก็จะเป็นเกริกฤทธิ์นะฮะ รู้สึกเล่นตำแหน่งกองกลางเนี่ยแหละครับ อยู่ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ชลบุรี เอฟ ซี นะฮะ ก็เป็นบ้านผมเองนะครับ ชลบุรี <laughs> คนชลบุรีเหมือนกันนะพี่เกิก ฉะนั้นผมบอกเลยว่าคลิปนี้พี่ต้องติดให้ผมแล้วล่ะ เลือดฉลามชนอย่างเราอ่ะ มันเข้มข้น ไม่เสื่อมคลายนะ น้องเขาบอกว่าให้ สี่บวกสาม ใช้แต้มได้นะครับ ใช้แต้มได้นะฮะ ก็เพิ่มโอกาสตีบวกมา หนึ่งจุดห้า ตื่นเต้นมูลค่านะครับ ทั้งหมด สี่บวกสาม สามร้อยยี่สิบสาม ล้านครับ โดยประมาณนะ สามร้อย ล้านอ่ะ โอ้โห โคตรโหดนะฮะ ซึ่งจริงๆผมเล่นนักเตะไทยได้ลองเล่นแล้วนะครับ แทบฟูลทีมมาลองเล่นมาแล้วฮะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเร็วๆนี้นะฮะ ต้องบอกว่า stat ตอนเวลหนึ่งมันก็ไม่ได้โหดนะ เอาตรงๆ แต่คือเล่นจริงนี่คือเอาได้ครับ เอาได้ คือไม่แพ้ใครเลยแหละ เล่นดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีรีวิวเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ ถ้าเกิดเอามาติดทีมนี่สุดยอด แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาตีบวกเกิกฤทธิ์ครับ เกิกฤทธิ์ สามร้อยล้านอะ มันไม่ใช่เล่นๆนะ ไอ ดี หมื่นล้านด้วยนะประเด็น ไอ ดี หมื่นล้านด้วยนะ <laughs> โอเคมาครับเดี๋ยวมาดูกัน นึกก่อนนะว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรดีในการบวกนะครับผมนึกก่อนนะสี่บวกสามเนี่ยเราต้องการขึ้นบวกห้าใช่ไหมสี่บวกสามมันได้เจ็ด คณิตศาสตร์ มันเป็นสัจธรรมของโลกนะฉะนั้นในคลิปนี้ เราจะบวกให้มันชนกันเจ็ดครั้งครับตามหลักคณิตศาสตร์และดูว่าบวกห้าจะขึ้นไหม <laughs> โคตรสิ้นคิดเลยว่ะเทคนิคนี้แม่งแบบนะโอเคแต่เราใช้แต้มด้วยนะครับใช้แต้มด้วยนะสามแสนแต้มเพิ่มโอกาส หนึ่งจุดห้า นะครับก็มีลุ้นอยู่นะมีลุ้นอยู่นะถ้าบวกห้าติดนี่สามร้อยกว่าล้านนะครับแต่ถ้าแหกมูลค่าความเสียหายสองตัวนี่ก็ประมาณสามร้อยล้านนะบวกสี่ของเขาสองร้อยสิบห้าล้านคิดดูดิ โอเคครับมาดูกันชนทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับแล้วผมก็จะกดตีบวกในครั้งที่แปดนะครับมาดูกันดูว่าเกริกฤทธิ์ของเราจะบวกห้าได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ พี่เอาตรงๆนะ คนบ้านเดียวกันนะพี่นะได้นะ หนึ่ง สองครับ สามครับพี่เกิร์ก สี่ครับให้มาหน่อย ห้าครับ ฉลามชนนะพี่ หกครับคนบ้านเดียวกันนะพี่ ครั้งที่เจ็ดครับไป พี่เกิร์กพี่เกิร์กติดให้ผมเถอะ พี่เกิร์ก เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยพี่มันอือผมคนชลบุรีเหมือนพี่อ่ะแล้วพี่ทำกับผมอย่างนี้เหรอโอ้โห ก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวกู้คืนก่อนนะฮะ ได้เท่าไหร่วะเนี่ย บวกหนึ่ง บวกสองครับ เฮ้ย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  บวกสามครับโอ้โหกู้คืนได้บวกสามนะครับเก้าสิบสามล้าน ก็โอเค ได้แต้มมาบวกบวกบวกได้แต้มมาแสนแต้มคืนมานะฮะ <laughs> โอเคครับก็อย่างที่เห็นนะฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับ ไอ ดี ของน้องตินนะครับก็ผมจัดให้แล้วนะฮะ พี่เกิกไม่น่าเลยอะเลือดฉลามชนเข้มข้นอย่างเราชลบุรี เอฟ ซี ทำไมพี่ไม่ให้ผมวะ โอ้โห โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ เจอกันครับ